ความบวมช้ำของแต่ละเคสเนี่ยค่ะจะต่างกันไป กลุ่มแรกที่จะเป็นแบบกรีดสั้นเฉยๆ ความบวมช้ำมันจะน้อย ที่มีความบวมระดับหนึ่งเนี่ยก็คือเกิดจากการที่ฉีดยาชา แล้วก็การโดนจี้ความร้อนอะไรพวกนี้ค่ะ การบวมนิดๆหน่อยๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติได้สำหรับคนที่กรีดสั้นแบบไม่ตัดตกแต่งหนังตานะเวลาหมอทำอะค่ะ หมอมักจะดัดขนตาให้ ส่วนเคสที่กรีดยาวตัดตกแต่งหนังตาก็จะมีความบวมช้ำมากกว่าเคสปกตินิดนึง ความบวมช้ำเยอะกว่า เพราะว่าเรามีการจี้เยอะกว่า แล้วก็ฉีดยาชาเยอะกว่า ระคายเคืองตา น้ำตาไหลอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆ ยิ่งทำร่วมกับตาล่างพร้อมกันเนี่ยค่ะ จะยิ่งเข้าที่ช้ากว่าเพื่อนนิดนึง เพราะว่า เลือดไหลเยอะกว่า การระบายของน้ำเหลืองที่อยู่รอบดวงตา มันหยุดการทำงานไปช่วงหนึ่งเนื่องจากเราไปยุ่งกับเขาเยอะๆ แล้วก็มันมีความร้อน เพราะฉะนั้นการเข้าที่ของเคสที่กรีดยาว ตัดตกแต่งหนังตา จะช้ากว่าเคสที่กรีดสั้นไม่ตัดตกแต่งหนังตาค่ะ ทุกๆเคสของ Magnolia Clinic อะค่ะ หมอจะให้ยาลดความแข็งของแผลอยู่แล้ว ซึ่งหมอจะเริ่มให้ที่เดือนหนึ่งเนาะ เคสที่กรีดสั้นหมอไม่เคยมีปัญหา ส่วนเคสกรีดยาวที่ตัดตกแต่งหนังตา ก็ต้องยอมรับว่ามันจะมีแผลส่วนเกินที่เกินขอบกระบอกตาตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีหางให้เห็นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเวลาทายาตอนเดือนนึงเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ช่วงแรกๆอาจจะคลำได้แบบมีความเป็นไตๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องตกใจ ทายาไปเรื่อยๆ แล้วก็จากระยะเวลาที่เยอะขึ้น เดี๋ยวก็จะดีขึ้นเองค่ะ